ผมขอพูดประเด็นนี้ก่อนเลยหน้าหนึ่งขึ้นทุกฉบับจากคุณมดดำ
เขาชื่ออะไร
คุณเมย์ไงคุณเมย์รัชนกไง
อ๋อเขาเป็นยังไงอ่ะมานี่
นี่คุณไม่รู้จริงเหรอเนี่ย ในทวิตเตอร์อินสตาแกรมโอ้โหเมื่อวานนี้ก็นำครับต้องขอแสดงความยินดีกับน้องเมย์ทำได้แล้วนะครับผมซึ่งเป็น
ฮะ
มือวาง
อย่าอ่านฮะอย่าอ่านฮะเก็บ
อะไร มือวางอันดับหนึ่งของโลกประเภทหญิงเดี่ยว
สคริปต์ฮะ อ๋อเป็นยังไงประเภทหญิงเดี่ยวหญิงคู่เขาเป็นยังไงกัน
นี่คือเรื่องจริง คือหนึ่งเขาแข่งเนี่ย3 สัปดาห์ติดนี่ไปดูสคริปต์นะ3 สัปดาห์ติดเนี่ยเขาได้แชมป์หมดเลย
หรอ
เขาได้แชมป์หมดเลยแล้วที่สำคัญคือ
เขาได้แชมป์อะไรเทนนิสเหรอ
เทนนิสอะไรแบดมินตัน
อ๋อแบดมินตัน
ไม่ใช่พาราดอนศรีชาพันธ์ อันนี้แบดมินตัน
คือตลอดระยะเวลา3 สัปดาห์ที่คนไทยลุ้นกันมาเนี่ยนะฮะตอนนี้เป็นคนไทยคนแรก
ใช่ ครับ
ขึ้นเป็นมือวางอันดับหนึ่งของโลกประเภทหญิงเดี่ยวอย่างที่คุณบอก
ถูกต้องครับ
และที่สำคัญก็ตามคำสัญญาของพ่อเขา
ใช่
ว่าถ้าสมมติชนะเป็นแชมป์3 สมัยติดหรือ3 อาทิตย์ติดก็จะให้คบกับแฟน
ไฟเขียวเลยคุณพ่อบอกไฟเขียว
หล่อมาก
แฟนน่ารักมากอันนี้จริง
นะฮะแฟนนี้ดูแฟนหล่อมากนะนี่คือเมื่อวานนี้น้องเมย์ก็ได้มีการขอบคุณพี่ๆน้องๆแฟนกีฬาของเมย์ขอไม่ตอบทุกคนคือเป็นการขอบคุณที่เขาอยากจะขอบคุณค่นไทยทั้งประเทศนั่นแหละที่
นี่ไง ครับ ใช ครับผม
เรียกได้ว่าสนุกสนานกับการเชียร์แล้วก็เป็นของขวัญในช่วงเทศกาลวันสงกรานต์ที่ผ่านมา
โอกาสมาแล้วครับสำหรับทุกคนที่สนใจจะลงโฆษณากับสื่อของ Woody World ทุกสื่อครับ ไม่ว่าจะเป็นรายการตื่นมาคุย เกิดมาคุย รวมไปถึงสื่อออนไลน์ด้วย ติดต่อได้ที่หมายเลขเดียว หมายเลขนี้ครับ
อาจจะยังมีข่าวอีกมากมายที่เป็นข่าวใหม่ที่คุณยังไม่รู้
เราพร้อมอัปเดตทุกเรื่องราวทุกเนื้อหานะครับ เพียงแค่คุณติดตามตรงนี้เลยครับ
กด subscribe ตรงนี้ค่ะคือ
ตรงท้องกิฟต์นะครับ
กดเลยสิครับรออะไร
ไม่ใช่ค่ะ
ตรงลูกอะฮะตรงลูกอะฮะ
ครับกดเลยครับกดเลย
เข่าก็พอ
กดตรงลูกอะฮะ
ครับกดเลยครับ
ค่ะเดี๋ยวลูกตกใจ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
กดเลย
กดลูกกดตรงลูกอะฮะ subscribe นะครับ
โอ๊ยงงไปหมดกด subscribe ค่ะคุณเห็นคำว่า subscribe ก็กดแค่นั้นละค่ะยากตรงไหน
กดเลย
กดสิครับ